นี้เราจะรวมความบันเทิงของป่าช้าทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราเราเคยรับรู้เรื่องของป่าช้ามาในหนังหลาย ๆ เรื่องส่วนมากจะเป็นเรื่องของ location ใช่ไหมครับแต่ครั้งนี้เราเอาป่าช้าขึ้นมาเป็นแกนหลักของเรื่องเลย โดยการที่เราจะนำเสนอป่าช้าในหลายรูปแบบทั้งสี่รูปแบบ มีทั้ง แอคชั่นมีทั้งหลอนมีทั้งระทึกมีทั้งตลกอะไรครับรวมมิตรอยู่ในสี่ป่าช้าครับผม
มี inspiration ป่าช้าไหนไหมฮะ
ซึ่งแต่ละตอน แต่ละตอนพูดถึงแต่ละตอนก่อนค่ะแต่ละตอนมันยังไงบ้างคะพี่เรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไร
อะไร ครับผม คือแต่แต่ละตอนก็จะเป็นเรื่องของครอบครัวด้วยเรื่องของคนรักเรื่องของพี่น้องแล้วก็เรื่องของเพื่อนครับก็จะเป็นธีมหลักใช่
ก็คือสี่ตอนก็คือคนละคนละคนละคนกันเลยคนละอย่าง
คนละอย่างกันเลย ใช่คนละโทนกันเลยใช่ครับผม
มีเรื่องของศาสนาด้วยใช่ไหมคะแต่ละ
ใช่ครับใช่ครับก็จริงๆมันก็จะมีทั้งอิสลามมีคริสต์แล้วก็มีพุทธของของพุทธเนี่ยจะเป็นจะเป็นพุทธสองแบบนะครับเป็นพุทธที่ผมแบบแบบอยู่ในวัดกับพุทธที่อยู่ในป่าอันนี้ของของอย่างของพี่วุ้นก็เป็นพุทธที่ที่อยู่ในป่าเลยในป่าผีเลยอะไรเงี้ยของผมก็จะเป็นเรื่องของเด็กวัดก็จะอยู่ในพุทธในในเรื่องของวัดอะไรเงี้ยฮะแล้วก็จะเป็นอิสลามแล้วก็คริสต์ครับผม
แล้วทำไมถึงอยากทำ ทุกศาสนาทุกศาสนา
คือเรารู้สึกว่ารู้สึกว่าพอพอพอคำว่าป่าช้าครับมันพอเราเราพูดป่าช้าแล้วเราอยากพูดให้ครอบคลุมให้ให้เข้าถึงคนได้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็มีมีทั้งศาสนาคริสต์คริสต์ด้วยแล้วก็อิสลามด้วยซึ่งเราเราเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆในในป่าช้าของเขาเป็นยังไงผู้กำกับแต่ละคนเขาจะไป
นำเสนอทุกศาสนา
research ของเขามาอะไรเงี้ยครับครับผมเพื่อจะเอามาเล่าอย่างเต้เขาเป็นเขาเป็นคริสเตียนของจริงเขาก็เขาก็จะนำเสนอในมุมที่ที่ถูกต้องของเขาอะไรเงี้ย
เอางั้นไล่ไล่จากเป๊ะก็ได้เป๊ะคริสเตียนใช่ไหมคะของเป๊ะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับผม เต้ก็จะเล่าชื่อเรื่องตอนว่า Miracle นะครับแล้วเราก็แปลไทยคือปาฏิหาริย์นะครับคอนเซ็ปต์ก็คือว่าเรา เราได้ยินเรื่องปาฏิหาริย์เยอะมากโดยเฉพาะปาฏิหาริย์คริสเตียนนะครับคำถามคือว่าแล้วแบบไหนจึงเป็นปาฏิหาริย์ที่มาจากพระเจ้าที่แท้จริงนะครับหลายครั้งเราเองก็ไม่รู้ มันต้องผ่านกระบวนการพิสูจน์นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเล่าถึงเหตุการณ์พิเศษบางอย่างที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของอัพ และมันดูเป็นเรื่องที่ ดีจังเลยที่เกิดขึ้น แต่ตัวคนที่รู้ที่สุดว่ามันไม่ใช่เนี่ยคือตัวของอัพเองเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะดำเนินโดยการเล่าผ่านวิธีการดำเนินชีวิตของอัพวิธีคิดของอัพ และก็ในรูปแบบของการเล่าใน part ความน่ากลัวเนี่ยแหละครับเราเป็นหนังสยองขวัญเราต้องมีสิ่งที่มันทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็กลัวไปด้วยแต่ความกลัวในรูปแบบของคริสเตียนอาจจะไม่เหมือนกับรูปแบบที่คนอื่นเข้าใจความกลัวคริสเตียนมักจะถูกจู่โจมผ่าน ความคิดเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับก็ แบกทั้งเรื่องครับ เพราะว่าเขาจะต้องเป็นคนควบคุมเกมทั้งหมดนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วตัวละครของอัพเนี่ยจะไปถึงทางออกหรือไปเจอทางตัน อยู่ที่การตัดสินใจของเขาทั้งหมดเลยครับ
เป๊ะเรื่องแรกที่สุดที่ทำหนังผีป่ะ
เรื่องแรกครับใช่ครับ ครับผม
เป็นไงบ้างพอเป็นเรื่องแรกแล้วแบบหนังผีเลย
คือถามว่า เนื่องจากว่าผมเองก็ เป็นคนที่เสพหนังผีอยู่แล้วนะครับถามว่าการที่มีโอกาสทำหนังที่พูดถึงเรื่องของวิญญาณผมชอบเพียงแต่ว่าพอผมรับใช้พระเจ้ารับใช้คริสตจักรเนี่ยมันก็เลยมีองค์ประกอบหลายอย่างที่ต้องเข้ามาคิด ถ้าทำเป็นศาสนาเนี่ยก็จะเป็นละครคุณธรรมไปนะครับแต่ถ้าเราทำน่ากลัวโดยที่ไม่ได้ประกอบด้วยความจริงในพระคัมภีร์ ก็เดี๋ยวจะโดนเคหัวอีกนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าเนื่องจากว่าทีมงานเองก็มีโอกาสไปร่วม research กับผม แล้วผมก็มีที่ปรึกษาที่เป็นอาจารย์ แล้วก็ใช้ชื่อของอาจารย์เนี่ยเป็นตัวละครเลยนะครับก็รู้สึกว่าการที่เราได้มีโอกาสเล่าในพหุวัฒนธรรมที่มีความแตกต่างเนี่ยก็ได้ไอเดียหลาย ๆ อย่างที่สามารถจะบอกคนหลายๆคนว่าเออจริงๆแล้วความเชื่อที่เป็นแบบไหนนะ ความน่ากลัวอะไรคือจุดอันตรายของการที่เป็นผู้เชื่อแล้วยังจุดๆๆอยู่อะไรแบบนี้ครับ
ครับเมื่อกี้บอกว่าต้องแบกแบกเรื่องเลย
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
ยังไงคะ
เรามีทีมที่ดีครับผมเรามีทีมที่ดีทีมนักแสดงก็แบบจัดเต็มทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นพี่ปีพี่ขวัญอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือผมรู้สึกว่าขาดใครไปไม่ได้เลยในเรื่องเรื่องนี้จริงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ตัวหลักเลยครับตัวยืนเหมือนกันครับอันนี้ครับผม
ขาดพี่เต้ได้คนเดียว
ที่ว่าแบกคือบทบาทมันหนักทั้งเรื่องเลยไหมคะ
ค่อนข้างหนักครับผมค่อนข้างหนักด้วยตัวละครด้วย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  background ตัวละครต่างๆ
อืมหนักในส่วนไหนครับบอกได้ไหม
ก็เป็นเรื่องของอารมณ์เนาะเรื่องของอารมณ์เป็นเรื่องของความแตกสลายอะไรอย่างเงี้ยของคนคนหนึ่ง
ครับ
แต่ความน่ากลัวนี่คือแต่ละเรื่องนี่คือ
ความน่ากลัวมีอยู่แน่นอนนะครับผม
อืม ปกติกลัวผีไหม
กลัวสุดๆเลยครับผม
ปกติแล้วก็เล่นหนังผีด้วย
ครับผม
เออ เจอของดีบ้างไหมได้เจอ
ไม่เคยเจอเลยครับแล้วก็ไม่ขอไม่เจอด้วย
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องต่อมา
เป็น
เป็นหนังเกี่ยว เล่าถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไรเอาของของเจ๋งอ่าของ
เอา
อ่า
พี่วุฒิก่อนไล่มาเลย
เอา
พูดก่อนก็ได้ค่ะ
ได้หมด
พี่วุ้นเลยค่ะ
ครับครับผม
ที่ชอบ
เอ่อเรื่องที่ชอบครับเป็นว่าด้วยสองพี่น้องครับที่หนีคนร้าย หนีแบบหนีการไล่ล่าเลยครับ แต่ว่าหนีเอาชีวิตรอดสุดท้ายหลงไปในป่าช้า ซึ่งป่านี้มันเต็มไปด้วยด้วยผีที่จ้องจะทำลายทุกคน ที่หลงเข้ามา ดังนั้นตัวละครคู่พี่น้องนี้ก็คือต้องหนีทั้งคน หนีทั้งผีในเวลาเดียวกันอ่าแล้วปลายทางของเขาคือที่ที่เขาอยากจะหลุดพ้นจากตรงนี้มันก็คือเป็นชื่อเรื่องเลย ว่าคืออะไร
ที่ชอบที่ชอบนี่มันก็ไม่ไม่ค่อยมีใครอยากจะไปนะคะพี่
ชอบพี่ชอบ
อะไรนะ
คำว่าที่ชอบที่ชอบไม่มีใครอยากจะไป
ไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกันใช่ไหม
เรื่องนี้จะเปลี่ยนความคิดครับ
มีมุมใหม่มีมุมใหม่
แต่ว่ามันดูมีความแบบทำโจ๊กเข้าไปอยู่ในในในนั้นเพื่อให้แบบดูแบบผ่อนคลายด้วยไหมครับพี่
เป็นตลกร้ายแก
เออ
โอ้โห น้องเบคมีไหมครับ
ไม่มีผมบอกเลย ไม่มี
ไม่
ไม่มีเลย
ไม่มีหายใจก็ไม่ทันแล้วครับเรื่องนี้รู้มาก
เห็นว่า location ต่างๆก็คือแบบสถานที่จริงขนลุกกันไปเลยทีเดียว
คือเราเลือกที่จะถ่ายในป่าจริงๆนะครับแล้วก็เพื่อให้มันภาพงานมันสมบูรณ์แบบแล้วก็สร้าง inner ให้กับนักแสดงเราได้
location ที่ไหนคะเลือกเราเลือกที่ไหน
เราถ่ายอยู่ริมริมขอบอุทยานแห่งชาตินะครับ อ่าซึ่งมันก็มีทั้งมีทั้งสัตว์มีแต่โชคดีไม่ไม่เจอผี โชคดี
ไม่เจอหรือไม่รู้ครับ
เฮ้ย
ต้องถามนักแสดงว่านักแสดงของคุณอยู่นะ
ทุกคน
แวบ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 อะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะมีบางจังหวะที่รู้สึกอะไรแวบๆแต่ว่าไม่ทักไม่ไม่นี้ดีกว่าแบบว่าอาจจะเป็นทีมงานนะคะ
อ๋อใช่เรื่องนี้ผีเยอะมากบางทีอาจจะเข้าเฟรมมาแล้วเราดูไม่ออก
อาจจะไม่ได้ตัดต่อออกด้วยอยู่ในนั้นแหละ
จริงจริงจริงน่าสนใจ
ไปรอดูนะ
ได้
แล้วแล้วเบค
ของบท
ของเบค
ค่ะ อ๋อก็รู้สึกว่าเป็น part ที่ชอบมากเพราะมันเหมือนความพี่น้องความ sibling อะรู้สึกว่าใครดูแล้วรู้สึกว่า น่าจะเป็น น่ารักมากๆเพราะเขาทำอะไรก็ได้เพื่อปกป้องกันและกัน แล้วก็อย่างที่ชื่อเรื่องบอกค่ะก็คือ ที่ชอบซึ่งทุกคนก็จะได้รู้ว่าความหมายตรงนั้นแปลว่าอะไรตรงนั้น
อย่างนี้คือเรื่องเรื่องแรกของพี่เบคใช่ไหมคะเรื่อง
ใช่ค่ะเป็นเรื่องแรกเลยค่ะ
มันมันเป็นภาพเดียวกันกับที่เราคิดไว้ก่อนที่จะแสดงไหมคะ บรรยากาศความหลอน
หลอนกว่าที่คิดค่ะเพราะว่าเราไปถ่ายในป่าจริงๆก็เลยรู้สึกว่า อะไรจะเกิดขึ้นได้เยอะเหมือนกันแต่ก็เราแค่ทำ part ของเรา
แต่ก่อนเข้า
ติดใจหนังผีไหม
สนุกนะคะ อยากลองเล่นอีกค่ะ
ก่อนเข้าไปในป่ามันเข้ากองเข้าซีนเออ อธิษฐานหรือว่า
อ๋อหนูหนูหนูสวดพระตลอดเวลาค่ะ ตั้งแต่ก่อนนอนและจนถึงโลก็คือสวดไว้ค่ะ
ได้ครับ
มีไว้แล้วอุ่นใจ
อึ้งด้วย
อ่าเรื่องต่อไป
ยินครับ
พี่เต๋าเชิญครับ
ครับก็จะเป็นเรื่องของครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ได้กลับไปอยู่บ้านเก่าครับโดยที่ไม่รู้ว่าที่บ้านเนี้ยมันมี สิ่งที่เรียกว่ายินอยู่ที่อยู่ที่นั่นและยินตัวเนี้ยมันกำลังคุกคามภรรยาของพระเอกพระเอกก็เลยต้องต่อสู้เพื่อปกป้องครอบครัวครับ
แล้วบทบาทของเจ๋งในเรื่องเป็นยังไง
บทบาทของพี่เจ๋งก็
เล่าได้ไหมที่ spoil
ก็ไม่ spoil ก็เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะครับทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว พูดง่ายก็คือหนังครอบครัวครับ
แรงบันดาลใจมาจาก
ลูกและภรรยาครับ
แรงแรงบันดาลใจมาจาก
แต่คนเรื่องพี่เจ๋งก็คือหนักอยู่นะคะต้องต่อสู้กับอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวว่าต่อยกับผีด้วย
มี
แผนจะ
ลูกโหดอะค่ะ
ก็
โหดเลยอะ
ตามที่ตัวอย่างที่ได้ฉายไปครับคือนั่นคือตัวอย่างประมาณนั้นแต่ความจริงแล้วเราไม่ได้อยากให้พูดบริบทนี้เยอะอยากให้แบบเข้าไปชมเอง ไปไปติดตามชมในเรื่องเองดีกว่าเพราะว่าผมว่าที่พูดมาคือทุกคนไม่อยาก spoil เยอะ ผมเชื่อว่า อยากให้เข้าไปดู
มันมีแค่เป็นแค่เสี้ยวหนึ่งใช่ไหมคะ
เป็นเสี้ยวเดียวครับเป็นเสี้ยวเดียวเป็นเสี้ยวเดียว
ก็รอไปช็อปในโรง
ใช่ครับใช่
เป็นมันยากไหมการทำงานเรื่องนี้อะไรที่ยากที่สุดสำหรับเราที่เราพอได้ถ่ายได้ทำแล้ว
เอ่อมันยากมันยากหลายสัดส่วนครับคือสัดส่วนแรกคือเรื่องของครอบครัวอย่างที่พี่เต๋าบอกคือพี่เต๋าอยากนำเสนอของมุมครอบครัวเงี้ย ตัวผมเองคำว่าครอบครัวในมุมของพี่เต๋าคือการมีลูกมีภรรยาเงี้ยซึ่งตัวผมเองไม่ได้ยังมียังไม่มีลูกเนี่ยเราเราเราจะไม่เข้าใจบริบทว่าเฮ้ยคนที่มีครอบครัวแล้วมีลูกเนี่ยรู้สึกยังไง แสดงออกแบบไหนด้วยสีหน้าแววตาอะไรสักอย่างเนี่ยคือก็ต้องให้พี่เต๋าเป็นคนอธิบายในส่วนนี้ส่วนส่วนอันที่สองคือ ส่วนของบทแอคชั่นที่เราได้บทมาแล้วเราอ่านประมาณหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะ เกินที่เราคิดไว้อะไรพวกเนี้ยคือก็ก็เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันสนุกนะผมไม่ได้ผมรู้สึกว่ามันเกินที่ผมคาดไว้มากๆแล้วผมรู้สึกว่าสนุกกับกับการการเล่นบทแอคชั่นนี้แล้วก็รู้สึกว่า คือพี่เต๋าทางทีมงานทุกอย่างพยายามจะ save ในเรื่องนี้เรื่องอยากให้มีตัวแสดงแทนแล้วแต่ผมรู้สึกว่าผมเล่นได้แล้วผมแบบอยากทำมัน ไหนๆก็รับแล้วเนี่ยผมอยากเล่นมันให้เต็มที่ที่สุด ไอ้ส่วนส่วนคือส่วนที่สามคือส่วนที่ยากคือมันเป็นเรื่องของบทของอิสลามอิสลามมันจะมีบทสวดที่ต้องใช้ภาษาอิสลามจริงๆซึ่งมันยากสำหรับผมผมเป็นศาสนาพุทธ แค่เราท่องนะโมตัสสะบางท่องหรือบทสวดเรายังพลาดเลยอย่างเงี้ยแล้วนี่มันคือมันยากมันคนละภาษากันก็คือมันมันยากอยู่สามอย่างนี้เลยครับ
พี่เต๋าคะทำไมเลือกเจ็ด เขาแบบตอบโจทย์เรื่องนี้ยังไงบ้าง
ก็ด้วยอ่ะ ตอนแรกเลยคือรูปลักษณ์ผมอยากได้ผู้ชายที่ดูแข็งแกร่งสามารถปกป้องครอบครัวได้สองคือข้างในมีความอบอุ่น อ่าเป็นผู้นำนะครับแล้วก็ คล้ายๆกัน
ใช่สายนวดสายนวดสายนวด
ใส่ตัวใส่ตัว
ตรงแคสเลย
ตรงเป๊ะเลย
ตรง ตรงแคสเลย
ครับ
อาจจะโหดไปด้วยซ้ำ
แสดงว่าพี่เต๋ามองเห็นมุมอบอุ่นของเราไง
ครับจริงๆเขาเป็นผู้ชายอบอุ่นนะครับ ทำขนมทำอาหาร
โอเคอ่ะมาเจ้าคุณครับ
ท้าย
ครับ
เป็นไงครับเรื่องนี้
ก็เรื่องนี้ก็เป็นหนังผีเรื่องแรกในชีวิตของผมครับ ก็รู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึก ดีใจมากที่ได้มา รับบทแล้วก็ได้มาแสดงภาพยนตร์ครับ เพราะว่ามัน มันเป็น ยังไงอะคือผม ผมเคยแต่แสดงละครนะครับนี่เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วมันก็แบบคนละศาสตร์คนละการเรียนรู้ก็ต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดก็เป็น ความท้าทายแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้ครับสำหรับภาพยนตร์ครับ
ในเรื่องเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังได้ไหม character ในเรื่อง
อุ้ย
เท่าที่ spoil ได้
อ๋อได้ครับ
แล้วที่หนูเล่าได้
ในเรื่องผมก็จะรับบทเป็นสมรักครับ ก็จะอยู่กับเพื่อนๆเป็นเด็กวัดในวัดครับ ก็อยู่กับหลวงพ่อครับ แล้วก็มีวันหนึ่งที่เพื่อนหายไปครับ คนหนึ่งก็คือต้องตาครับ แล้วก็ เราก็จะไปสืบไปค้นหาว่า
นี่ spoil เยอะแล้วนะ
นี่จะเล่าเรื่องนี่นี่จะจบไหนกันล่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยว
ไป
ไม่เบรก
ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูในโรงแล้วกัน
แล้วเราทำงานกับเด็ก
สนุกครับเอ่อเหมือน เวลาเราอยู่แล้วเหมือนครอบครัวเหมือนเป็นคุณพ่ออะไรเงี้ยมีลูกสี่ห้าคนอะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วพวกนี้เขาเขามืออาชีพครับเขาเขาตั้งใจนอนดึกอะไรเงี้ยเขาก็สู้กันอะไรเงี้ยแล้วก็ในเรื่องมันมันเยอะครับมันมีทั้งสลิงมีนู่นขึ้นสลิงกันอะไรกันอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบเต็มที่มากอะไรเงี้ยทุกคนเจ๋งมากอะไรเงี้ยถึงตัวเขาเป็นเด็กแต่เขาแบบเก่งมากครับ
ในในกองในกองน้องๆมีกลัวมีอะไรอย่างงี้บ้างไหมตอนถ่ายทำ
ครับผม เขากลัวที่ผมถ่ายป่าช้าจริง
อ่า
เออก็จะมีจะมีที่ที่ที่ต้อง
เราต้องทำความเข้าใจกับเขายังไงบ้างครับ
ก็ไม่ต้องบอกเราบอกไปเลยครับก็บอกว่าเออที่นี่มันของจริงนะมันมีมันจะมีหลุมเนี่ยมันจะมียังมีคนก็ตายอยู่นะอะไรเงี้ยก็เพราะว่าจริงๆผมก็แค่ต้องการ
เลยว่า มีร่าง
inner เขาเวลาที่ถ้าเขารู้แบบเนี้ยเขาจะกลัวใช่ไหมครับแต่การที่เขาเข้าไปก็ไม่อยากให้เขาชิลเกินก็ยังก็ยังรู้สึกว่านั่นมันคือป่าช้าจริงๆอะไรเงี้ยก็ก็บอกไปเลยไม่ได้บอก
แต่ไม่ถึงขั้นที่สติแตกหรือว่าแบบควบคุมไม่ได้ถูกไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็จะมีบางจังหวะที่แบบเฮ้ย อยู่ใกล้หลุมเนี้ยกระเถิบไปอีกหน่อยได้ไหม หนูได้แค่นี้หนูได้แค่นี้อะไรเงี้ย บอกแค่นี้นะอะไรเงี้ยเพราะมันจริงอะไรเงี้ยครับ
และทีมงานนะครับ ทีมงานที่เข้าไปถ่ายด้วยกัน
อ่า ทีมงานก็ ทีมกับผมอยู่แล้วครับเพราะผมที่จริงตลอด
อ๋อ
ใช่
ชินแล้ว
ใช่
แต่ว่าน้องแบบเราโอเคเลยใช่ไหมน้องเล่นออกมาถูกใจใช่ไหมพี่ใหม่
โอเคครับโอเคครับน่ารักเดี๋ยวไปดูในในโรงทุกคน
ได้ได้ได้
เอาหนังอยู่อะครับคือตลกแล้วก็น่ารักมากอะไรเงี้ยครับเป็นเป็นหนังเป็นหนังเด็กเป็นหนังผีเด็กที่ผมว่ามันน่ารักเลยมันเป็นความสยองที่น่ารักอะ
สยอง
สยองที่น่ารัก
อยากอยากให้พี่ใหม่ฝากค่ะจะได้ดูแล้วสิบเมษาใช่ไหมคะ
ใช่ครับสิบเมษายน
อ่า ฝากฝากได้เลยค่ะ
ครับผมก็ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับสี่ป่าช้านะครับวันที่สิบเมษายนนี้พวกเราตั้งใจกันมากๆนะครับสำหรับสี่เรื่องสี่รสชาติแล้วก็ความบันเทิงที่อัดแน่นเพื่อให้ทุกคนได้คุ้มค่าตั๋วแน่นอนครับสิบเมษายนนะครับผม
อ้าวพี่เจ๋งฝากอีกทีนึงครับผมเชิญชวนหน่อยในฐานะเรานักแสดง
ก็ผมผมก็ พี่เขาฝากไปเยอะเลยผมไม่รู้จะฝากอะไรก็ความจริงแล้วเรื่องนี้ไม่อยากให้พลาดครับก็อย่างอย่างที่บอกไฟสตาร์คือสร้างเรื่องหนังผีมาการันตีจากเรื่องของร่องของพนอมาแล้วเนี่ยนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าสี่ผู้กำกับแล้วก็นักแสดงทั้งหมดตั้งใจทำงานออกมาในหนังเรื่องนี้ทั้งหมดเราจะรวมเป็นเป็นเรื่องเดียวกันเราจะไม่แยกตอนกันรู้สึกว่าเรื่องนี้อยากไม่อยากให้ทุกคนพลาดครับอยากให้ไปชมกันครับ
น่าจะเป็นหนังที่ใช้ผู้กำกับเปลืองสุดไหมพี่ไหม
ไม่นะ
ไม่ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่
โอเค
สี่ร้อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอเก็บภาพก่อนนะครับ
ขอ insert
ครับ
ยืนชิดๆกันนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวเอา น้องคุณไว้อยู่ในประตูยา ดีไหม พี่ไม่ชิดไปแต่เดี๋ยวน้องคุณ